สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผม OverLose นะครับกับเกม Tower of Fantasy นะครับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตการเล่นโคนนะครับทั้งหมด สาม ระดับนะครับหลังจากที่แก้บั๊กไปแล้วนะครับใน patch หนึ่งจุดห้า แต่ก่อนอื่นนะครับหากใครสนใจเติมเงินนะครับผมแนะนำเลยนะครับจอห์นชาวไร่ครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยไม่มี refund ย้อนหลังแน่นอนครับหากใครสนใจเติมเงินสามารถกดลิงก์ใต้ description ได้เลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับที่ผมบอกนะว่ามีการเล่นโคสามระดับนะครับว่าแต่ละระดับเล่นกันยังไงบ้างนะครับแต่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับสามระดับนี้นะครับหลังจากอัปเดต patch หนึ่งจุดห้า มาแล้วนะครับโคที่สามารถจะเล่นต่อไปได้แล้วทำ damage ให้สูงกว่าซาเมียหรือทำ damage ได้ดีกว่าตัวละครบางตัวนะครับเราต้องมีโคอย่างน้อยนะครับ ซี ห้า เป็นต้นไป ประมาณนี้นะครับก็คือเราจะเอา buff นี้มาเล่นนะครับก็คือเปิดใช้งานนะครับเมื่อโจมตีด้านหลังนะครับจะมีโอกาสคี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสี่วิแล้วก็เพิ่ม damage critical ด้วยนะครับ skill นี้จะ cooldown ตอนสิบวิซึ่งปลดล็อกตอนห้าดาวสำหรับใครที่ยังไม่ถึงห้าดาวและอยากจะเล่นโคนะครับพยายามหามาทำให้ถึงห้าดาวนะครับ damage จะอ่า damage จะกระฉูดมากเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ถึงนะผมแนะนำเล่นซาเมีย ซี ศูนย์ damage จัดจ้านกว่าแน่นอนครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจนะครับสำหรับโคสามระดับเดี๋ยวผมจะไปทำระดับแรกให้ดูก่อนนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นโคในรูปแบบที่หนึ่งให้ดูเนี่ยครับมันคือการสวายก็ก่อนที่จะแก้ bug นะครับ patch หนึ่งจุดห้า ที่เราเล่นกันก็คือจะใช้ jetpack นะครับแทงแทงไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะอันนี้นะครับเป็นการเล่นโคในรูปแบบที่หนึ่งนะทุกคนอ่าเราก็จะแทงแบบนี้นะครับเหมือนเดิมไม่ทำอะไรเลยนะครับแทงแทงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า damage มันจะเบามากเห็นไหมอ่าเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบที่สองนะครับรูปแบบที่สองจะ advance ขึ้นมาหน่อยนะก็คือการแทงและ cancel animation ครับแบบนี้อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอฮิวแป๊บนึงนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบที่สองอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนแทงอย่างนี้นะครับปึ๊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 บเห็นไหมทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าแฟนตาซีให้นะครับแล้วผมจะแทงให้ดูอีกทีนึงนะครับปึ๊บดูนะฮะปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะฮะเห็นไหมแทงสองทีลงพื้นแทงสองทีลงพื้นแทงสองทีลงพื้นประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ว่าผมอาจจะยังไม่ได้คล่องเท่าไหร่นะครับอันนี้นะครับเราก็ผ่านรูปแบบที่สองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบที่สามนะครับรูปแบบที่สามของโครนะครับเขาจะเล่นแบบนี้นะครับอันดับแรกเลยคือเราต้องเล่นกับ discharge skill นะครับเราพยายามดู discharge skill ไว้นะครับเรื่อยๆถ้า discharge skill ของโคจะเต็มให้ใช้อาวุธชิ้นอื่นมาทำ damage นะครับเพื่อเก็บ discharge พอเก็บเสร็จแล้วนะครับให้เรา dash แล้วกดติดคลิกค้างนะครับประมาณนี้ dash แล้วคลิกค้างนะครับแล้วก็สลับกับจิกไปนะฮะปึ๊บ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 ประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมยังทำไม่คล่องเท่าไหร่นะครับอันนี้คือรูปแบบที่สามนะฮะก็เดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับรูปแบบหนึ่งคือการแทงแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สามแบบไม่ cancel animation นะครับ รูปแบบที่สองนะครับ จะแทงแบบนี้ โอเคปึ๊บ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 แล้วก็ลงปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลง อันนี้คือรูปแบบที่สองนะครับ แล้วก็รูปแบบสุดท้ายนะครับ คือการเล่นกับ discharge นะฮะ แต่ว่านี่เราต้องเล่นแบบนี้นะครับ discharge skill ปึ๊บ dash ฟัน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 แทง คือเอาง่ายๆคือเราเอาสองกับสามมารวมกันนะครับ เราเอารูปแบบที่สองนะครับ มาเพิ่ม discharge skill เข้าไปนะครับ มันจะเร่ง damage ได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าถามว่าเร่งดีขึ้นจริงไหมจริง แต่เล่นยาก ทุกคนต้องฝึกนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังทำไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นนะครับ ทั้งหมดสามวิธี ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อน โอเคครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับสามรูปแบบสำหรับการเล่นโคใน patch หนึ่งจุดห้า นะครับ ที่แก้ bug มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นโคจริงๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ทำอาวุธห้าดาวไว้สำหรับใครที่ยังทำห้าดาวไม่ได้แล้วอยากเล่นจริงๆนะครับแบบใหม่นะครับเกาะประดิษฐ์สามารถหาลูกแก้วได้เยอะมากนะครับ ก็เอามาสุ่มนะแล้วก็เอาลูกแก้วนะครับ ไปแลกนะครับของอาวุธโคแล้วก็มาทำห้าดาวนะครับสำหรับใครที่ทำห้าดาวไม่ได้จริงๆนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่ว่า damage มันจะไม่ตอบโจทย์กับทุกคนเหมือนเมื่อก่อนนะ เพราะว่า damage มันจะหายไปเยอะมากครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับการเล่น ก็ผมแนะนำให้เล่นลาเมียนะครับถ้าเกิดว่าใครทำห้าดาวไม่ได้เนาะโอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ครับ กดแชร์ แล้วก็ subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง OverLose นะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ